สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก ของการทดลองนั่งทำสมาธิ หนึ่งร้อย วันติดต่อกันนะครับ วันนี้ก็นั่ง สี่สิบ นาทีนะครับ ก็จากที่สังเกตได้นะครับ ก็เหมือนกับเมื่อวานก็คือจิตนั้นก็ยังวิ่งรับรู้ไปมาระหว่างความคิดกับลมหายใจนะครับ ก็คือว่าจิตนั้นก็ยังไม่ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจนะครับ ก็คือก็ยังวิ่งไปที่ความคิด แล้วก็พอเรารู้เราก็ดึงจิตกลับมารับรู้ลมหายใจต่อนะครับ แต่ว่าในช่วงท้ายๆนะครับของระยะเวลา สี่สิบ นาทีนะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยนะ ก็คือจิตนั้นก็ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจได้ดีนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความคิดเล็กๆน้อยๆแทรกมาอยู่นะครับ ก็คือนั่งนานแล้วผมก็รู้สึกว่าปวดขานะครับ ก็ย้ายกลับไปกำหนดรู้เวทนาหรืออาการปวดขานะครับ ก็เหมือนกับว่าเรายิ่งกำหนดอาการปวดขาก็ยิ่งปวดมากขึ้นนะครับ เหมือนกับว่ามันยิ่งกำหนดรู้มันก็ยิ่งปวดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยย้ายมากำหนดที่ลมหายใจนะครับ แต่ว่าก็ยังกำหนดได้ดีอยู่นะครับ ก็มีข้อสงสัยอยู่ว่าเรื่องระยะเวลานั้นน่าจะมีผลกับการนั่งสมาธินะ ก็คือถ้าเราใช้เวลามาก จิตนั้นก็น่าจะตั้งมั่นได้ดีกว่าใช้เวลาน้อยนะครับ ก็คือจากที่สังเกตมานะครับ ถ้าเรานั่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ จิตนั้นก็จะตั้งมั่นหรือว่าจะกำหนดได้ดีในช่วงระยะเวลาท้ายๆ ก็คือช่วงสัก ห้าหรือสิบ นาทีท้ายๆนะครับ ช่วงแรกนั้นเหมือนกับว่าจิตนั้นก็ยังกำหนดได้ไม่ดีนะครับ ก็คือก็ยังแว่งก็ยังวิ่งไปมาระหว่างความคิดกับลมหายใจนะ คือว่าเรากำหนดได้ไม่ดีนะครับ